สวัสดีค่ะชื่อพิมพิสาสังใหม่นะคะมีปัญหาสุขภาพนะคะตั้งแต่ปี557นะคะเป็นเนื้องอกในมดลูกนะคะก้อนใหญ่มากก็คุณหมอก็สั่งผ่าตัดด่วนก็หลังจากที่เป็นเนื้องอกในมดลูกมาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตลอดก็หปีผ่านไปก็ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะระยะที่สามก็ผ่าตัดและให้คีโม8ครั้งนะคะหลังจากให้คีโมก็ าการให้คีโมเป็นคีโมที่รุนแรงเพราะเราไม่ได้ฉายแสงนะคะก็เลยทําให้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือคุณหมอก็บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน6เดือนซึ่งนะตอนนั้นก็ก็ทาใจแล้วว่าเราเราเรา,เรามีเราไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วเราก็เลยยอมรับสภาพก็แต่ไม่ไม่ให้คีโมนะคะเพราะรู้ว่าการให้คีโมอะ่ะเป็นการทําลายเซลล์ในร่างกายของเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้คีโมก็ ปฏิเสธการให้คีโมจนกระทั่งได้มารู้จักกับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยมีการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เราก็เลยไปขอไปขอ,อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคสตัตวอย่างตรงนั้นซึ่งก็ก็ได้รับการตอบรับแล้วก็ดูแลการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์จนเสร็จทุกอย่างในช่วงที่ปลูกถ่ายก็มีอาการติดเชื้อในกระแสะเลือด7ครั้งนะคะซึ่งก็ทําให้ร่างกายของเรานะคะไม่ไม่มีภูมิต้านทาน มีอะไรนิดหน่อยนอนดึกหน่อยเราก็จะมีปัญหาจะมีอาการแพ้ที่แตกต่างกับคนปกติที่มากไม่ว่าจะเป็นอาการที่แบบคันหรือว่าการนอนไม่ได้การปวดหัวไมเกรนต่างๆซึ่งจะมีมาเข้ามาทุกอย่างเลยในช่วงที่เราเราเทานยานะคะเพราะว่าเราทานยากดภูมิทําให้เราไม่มีภูมิต้านทานทําให้ร่างกายเราเนี่ยไม่มีไม่สามารถทํางานได้เหมือนคนปกติทั่วไป ก็หลังจากที่เราปลูกถ่ายแล้วนะคะการดูแลก็จะต้องทานยากดภูมิยาสเตรอยนะคะซึ่งเป็นยากดประสาททําให้ภูมิต้านทานของเราลดลงก็มีช่วงที่ทุกข์มากๆก็คือมันนอนไม่ได้เพราะว่ามันคันจากอาการที่ภูมิต้านทานเราตกเม็ดเลือดขาวเราน้อยแล้วก็เนื่องจากว่าผู้ที่ให้เซลล์เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นมีไวรัสตัตบอักเสบทําให้เรามีปัญหาเรื่องตับ ไขมันพอกตับด้วยนะคะก็เลยต้องทานยาลยหลายตัวแล้วพอเรานอนน้อยเนี่ยภูมิต้านทานเราตกก็จะมีอาการคันคันมากคันจนแบบว่าคือแบบคันจนเราต้องแบบว่าคือต้องต้องจิกเนื้อให้ให้มันเจ็บมากๆเพื่อที่ที่มันจะได้หายคันเพราะว่าบางครั้งนะคะต้องเอาอะไรที่มันแสบๆาทาเพื่อที่มันจะได้ลดอาการคันเพื่อเราจะได้นอนได้ ก,ก็มีความรู้สึกว่านี่เราเราขนาดเราได้ปลูกถ่ายแล้วนะเรายังต้องมาเจอกับความทรมานตรงนี้ก็พอมีมีพี่มาแนะนําให้รู้จักกับเอสินค้าผลิตินเราก็มีความรู้สึกว่าเออก็ลองทานดูครั้งแรกที่ทานก็จากจากที่ขัดมากๆจนแบบเรานอนไม่ได้ค่ะก็ดีขึ้นเราก็มีความรู้สึกว่าอม,มันใช่เหรอมันมันเกี่ยวกันไหมด้วยความที่ ที่เราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเอา่อเราเป็นคนที่เชื่ออะไรยากด้วยแล้วก็หลังจากที่ทานครั้งที่สองที่สามนะคะก็จากอาการที่มันคันจนแบบจนแบบเรานอนไม่ได้ต้องจิกจนคือเกาจนเลือดออกคือทั้งข้างหลังทั้งตัวเนี่ยค่ะคือจะแบบเป็นแผลไ่หมดเลยเป็นเราหลัเราอย่าง,งจากทานไปใช่ไหมคะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอาการคันมันมันลดไปเราทําไมรู้สึกแบบสบายคือสบายขึ้นแล้วก็นอนหลับได้ได้ดีขึ้น แล้วยาต่างๆที่เราเคยทานนะคะยาเกี่ยวกับตับยังเกี่ยวกับายานอนหลับเราต้องพึ่งทุกครั้งปัจจุบันน่ะเราลดทุกอย่างเลยค่ะแล้วคุณหมอก็บอกว่าดีมากเลยค่าตับของคุณดีขึ้นค่าเลือดของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เราคันนะคะก็ไม่มีแล้วเราก็ทานทานพอลิตินนะคะลดลงหลังจากที่เราทานหลายๆอย่างเข้าไปเนี่ยเราก็ทําให้เราได้เห็นว่าพอลิตินช่วยเราได้นะเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น คือคนที่มีอาการที่คันแบบนี้แล้ว,แล,วแล้วพอได้คือไม่มีอาการนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามีความสุขขึ้นอนะ่ะเราเราไม่ทรมานเราสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ